สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ดราม่าชุดนักร้องสาววี วิโอเลตใส่ร้องเพลงในคอนเสิร์ตทำชาวเน็ตถกกันสนั่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวเสียงดีสำหรับวี วิโอเลตที่ล่าสุดได้ขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลง และมาในชุดสีดำแขนยาวขายาว เว้าหน้าท้อง จนกลายเป็นไวรัลกันเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ดูเหมือนว่าแฟนๆบางกลุ่มไม่พอใจในการออกแบบชุด โดยมีคอมเมนต์อาทิ ดูอวบขึ้น ถ้ามีวงกลมที่แปะเฉพาะด้านบนโอเคนะ แต่พอมีตรงด้านล่างด้วย ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ค่ะ คอนเซปต์ชุดท้องแต่ไม่ท้อง ใครออกแบบชุดให้ฟะ เพื่อนๆในกลุ่มไม่สะกิดเลยหรอ ชุดไม่ได้จริงๆค่ะ เหมือนจะให้เหมือนลิซ่าแต่ไม่ใช่ค่ะ คอนเสิร์ตเพิ่งมีใช่เปล่าคะ แม้จะใส่สีดำแต่เหมือนไม่สุภาพไหม หรือเราคิดไปเอง ชุดฆ่าศิลปิน เป็นต้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ